ครับตอนนี้เราเวลาสร้างตัวเสร็จนะครับ เราจะมาโผล่เมืองชื่อเมืองอะไรผมก็ลืมแล้ว วิหารแห่งการเริ่มต้นนะครับ เรานี้ปั๊บเราจะเดินเวลาเราจะเวลเราต้องไปตีวุ้นนะครับ เราต้องเดินออกวาร์ปซ้ายครับ มานี่มานี่มานี่ เข้าวาร์ปนี่นะครับ พอถึงนี่ปั๊บ ออกวาร์ปนี้เลยครับ อันนี้คือเมืองเซาเทิร์นไซด์นะครับ นี่ เราก็เรามาถึงเราก็ตีวุ้นได้เลยครับ วืดวืดวืด เฮ้ยวุ้นโหดอะ เราตีไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะถึงเวลเจ็ดเวลแปด แล้วก็ไปที่หมาป่าไรแคนต่อเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปครับ เนี่ยเวลยากเหมือนกันนะเนี่ย ทักทักทายกันทักทาย อุ้ยผมจะตายไหมเนี่ย แลกไปตี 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 เออชนะ ครับผม หญ้านี่กินก็ได้นะครับ ได้ เอช พี สิบ เอช พี เลยนะครับ นี่เราต้องนั่งเลือดหมด เวลานั่งกด insert นะครับ ไม่ก็กดตรงนี้ก็ได้ครับ นี่ นี่ผมจะมาอธิบายเรื่อง อาชีพ แล้วกันครับ นี่เราเริ่มแรกเราจะเป็น class Mage นะครับ พอคลาสสองปั๊บมันจะมี fighter ranger caster centurion สายต่อจาก fighter ก็มี berserker paladin ชาย blademaster assassin sharpshooter treant และ caster ชายแล้วก็ wizard cleric warlock ชายนะครับ ถามก่อนเขามาจากเซิร์ฟอะไร มาจากเซิร์ฟอะไรเหรอครับ อืม เวล up แล้ว เวลา level up กด Alternate W นะครับ คีย์ลัด แล้วก็มาอัพ status ได้เลย จวงหนอน ครับคลิปนี้ก็ขอจบ ไม่เท่านี้นะครับ เดี๋ยว พอเวลอะไรแคนได้เดี๋ยวผมจะอัดคลิปมาใหม่นะครับ ขอบคุณครับ